สวัสดีครับพี่โต้งครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ
ครับ หายดีหรือยัง
หายไปสักพักหนึ่งหายยังก็ดีแล้วฮะ
<chuckles>
หายความจริงพอเป็นภูมิแพ้พี่โต้งพี่โต้งเคยเป็นเนาะแล้วพี่โต้งก็เคยแนะ
เป็น ทุกวันนี้ก็เป็นอยู่แต่ว่า
เอ่อแนะนำผม
อืมใช่
ใช่ไหมฮะ ครับมันมันก็จะแบบนี้ฮะมันไม่ได้มีอาการอื่นเลยครับมันจะมันจะแบบอู้อู้อ่ะแล้วอย่างเสียงแบบนี้ฮะมันก็จะมีเสียงนาสิกหน่อยๆ
อ๋อ อืม
แต่ยังเนี่ยมันก็เป็นเสียงเสียงแบบนี้ฮะก็ดูแลสุขภาพด้วยครับเพราะว่าตอนนี้เขาเรียกว่ามวลอากาศเย็นใช่ไหมฮะ
อา
จากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยด้วยนะปีนี้ก็ชุ่มฉ่ำเลยฮะทุกคนต้องการอากาศแบบนี้
ใช่ ไม่รู้บางคน
<laughs>
บางคนเนี่ย ตื่นมาแล้วก็บ่นว่าอากาศไม่เห็นจะหนาวสักเท่าไรเลย ก็พี่เล่นไปตื่นตอน เก้าโมง สิบโมงอะ พี่จะไปรู้ได้ไง
โอ้แดดมาแล้วแดดมาแล้วแต่ว่าผมนี่เซนซิทีฟ
มันต้องตื่นสักตีสี่ตีห้า อย่างผมนี่ เออ แล้วจะรู้
เอาจริงๆผมชอบผมชอบอากาศร้อนมากกว่านะพี่โต้งผมชอบหน้าฝนกับชอบอากาศร้อนใช่ฮะเพราะว่าอากาศเย็นเนี่ยเอาแค่อุณหภูมิแบบลดลงสักยี่สิบห้าองศาสมมุตินะยี่เอายี่สิบแปดองศาพอ
<chuckles> เหรออาจจะคุ้นเคยมั้ง อืม โอเคยี่สิบห้าโอเค เออ
ยี่สิบแปดองศาเนี่ยผมเริ่มมีปัญหาเรื่องของระบบเรื่องผิวมันจะแห้งมันจะแบบ
อ๋อ
ลอกมันจะอะไรประมาณนี้ฮะก็เลยเป็นคนที่ชอบอากาศร้อนๆมากกว่าครับ
อือ ๆ ๆ มันแห้ง
ความจริงเหมาะกับการไปอยู่ดูไบอะไรแบบนี้ฮะ
เหรอ อ๋อ เหรอ แหม ดูไบนี่อากาศโคตรโหดเลย <chuckles>
<laughs> เออ ไม่แต่ว่ามันเป็นร้อนแห้งไงใช่ไหมเอ้ยแต่คนบางคนเขาก็ไปอยู่มาแต่เขาก็อยากกลับบ้านแล้วตอนนี้ก็ได้กลับบ้านแล้วแต่ไม่รู้ว่า
มิน่าเป็นเพราะอากาศหรือเปล่า สติปัญญาเขาเลยแบบแปลก ๆ ไปเนี่ย
<laughs> สติปัญญาเลยแปลกๆเออแปลกคนจริงๆเนาะพี่โต้งเนาะ
เออ
คือโดยมารยาททางการเมืองแล้วเนี่ยคุณหนึ่งเนี่ยคุณก็ที่คุณหนีออกไปนอกประเทศเนี่ยก็ด้วยความผิดคุณกลับมาคุณบอกว่าคุณรับโทษเรายังไม่ต้องพูดถึงนะเพราะว่าเอาจริงๆในสิ่งที่คุณบอกว่าคุณรับโทษแล้วเนี่ยคุณยอมรับผิดนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ย
ใช่ อืม
มันทำให้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันสั่นคลอน
ใช่
ทำให้กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยนั้นดูแล้วไม่ไม่มีมาตรฐานหรือเปล่าประมาณนี้อันนี้ผมถามเป็น
อืม
question mark นะไม่ได้ใส่ร้ายใส่ความนะ
เออ ครับ ครับ
ทางกระทรวงยุติธรรมทางกลไกยุติธรรมของประเทศไทยก็ต้องออกมาทำอะไรสักอย่างนึงแล้วล่ะครับเพื่อที่จะเรียกร้องศักดิ์ศรีหรือความน่าเชื่อถือเนี่ยให้กลับคืนมาเออเหมือนว่าจะได้รับโทษแต่ว่าไม่ได้ยอมรับในความผิดของตัวเองด้วยซ้ำในตอนนี้นะก็ยังเดินสายยังเดินสายที่จะพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้ยังทำงานทำหน้าที่เปรียบเสมือนว่าตัวเองเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืม อืม ครับ ครับ
ทั้งๆที่ก็ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ควรไม่ใช่ไม่ควรน่ะ
ต้องไหมไม่ต้อง
ไม่มีสิทธิ์
ไม่ต้อง
เออไม่ต้องเออไม่ต้องดีกว่าเนอะเราอย่าไปพูดอะไรเยอะเลยเรื่องของจริยธรรมเนี่ยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่มีจริยธรรมเป็นคนที่มีคุณธรรมก็คงไม่ก่อคดีความอะไรขึ้นมาอย่างมากมายในอดีต
ไม่ต้อง ครับ
นะครับแล้วก็รวมไปคือมันไม่ได้แค่เรื่องคดีนะพี่โต้ง
ใช่
ถ้าเกิดว่าใครได้ติดตามเขาเนี่ยก็จะได้เห็นครับว่ามีการ hate speech กลับมาใช่ไหมผ่านผ่านออนไลน์ผ่านมาให้กับทางกลุ่มคนเสื้อแดงเนาะ
อืม อืม อ่า
แล้วก็ยังมีการเข้าไปอยู่ใน Clubhouse อ่าซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งแหละตอนช่วงหนึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มที่ถือว่า
ใช่ เออ พี่นึกตั้งนานชื่ออะไรนึกไม่ออกเออครับ
เป็นที่นิยม Clubhouse แล้วก็แต่ส่วนใหญ่เราจะจำว่า
ใช่ใช่
Clubhouse ไง
ใช่แต่พี่จำไม่ได้นึกไม่ออกไม่เคยสนใจ
ผมเคยเข้าไปผมเคยเข้าไปผมเคยเข้าไปในในในห้องที่เขาที่เขาที่เขาเฮาส์อยู่อะฮะเออห้องนั่นแหละฮะแต่ว่าผมก็ไปยกมืออยากพูดไม่มีใครให้ผมพูดครับเออมันก็แปลกดีนะเออก็ก็เราไม่รู้ไงอย่างอู้แต่นี่กลับมาเมืองไทยเราก็ยังไม่มีโอกาสได้เจอเขานะก็อยากเจอเหมือนกัน
เหรอ เออเออ เออเหรอ อืม
อยากเจอฮะอยากเข้าไปอยู่ในอยากเข้าไปอยู่ในมวลชนแล้วก็อยากจะยกมือตะโกนถามว่า มาในฐานะอะไรพูดในฐานะอะไรใช่ไหมครับอ่าแต่ถ้าบอกว่าสิทธิเสรีภาพทุกคนสามารถพูดได้ก็พูดได้แหละแต่ความเหมาะสมหรือว่าต้องถามว่าใครให้พูดอันนี้อีกเรื่องหนึ่งเนาะเพราะว่าพูดแล้วเนี่ยมันมีผลต่อบ้านเมืองหรือเปล่า
อืม อืม อ่า อ่าใช่
คือถ้าย้อนความกลับไปพี่โต้งในสมัยอดีตนะบางบางทีตอนนั้นผมอาจจะเด็กอยู่แต่พี่โต้งพี่โต้งน่าจะอยู่ในยุคที่ยุคที่เป็นเป็นผู้ใหญ่แล้วใช่ไหมฮะเป็นเออเป็นเป็น
ครับ หนุ่มแน่นหนุ่มแน่น หนุ่มแน่นแล้วกันใช้คำว่าหนุ่มแน่น
อ่าหนุ่มหนุ่มแรกเริ่มอะไรประมาณนี้ฮะ
ดูดีหน่อย
ซึ่งผมก็ผมก็รู้สึกว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยก่อนที่จะมีนายทักษิณชินวัตรเนี่ยมาเล่นการเมืองเนี่ย
ครับ
มันน่าจะเป็นการเมืองที่แบบว่าแข่งขันต่อสู้กันในเรื่องของนโยบายในเรื่องของเทคนิคอะไรต่างๆเนอะว่าพรรคไหนพรรคอะไรอย่างเงี้ยไปก็แข่งขันช่วงที่แบบว่าสนุกสนานช่วงที่แบบว่าเข้มข้นก็น่าจะช่วงการหาเสียงการออกการหาเสียงกันแต่ว่าพอประชาชนนั้นไปเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็มาลุ้นกันว่าพรรคไหนพรรคไหนจะได้จัดตั้งรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีอะไรก็ว่ากันไปแล้วมันก็จบไงพี่โต้งมันก็ทำงานกันไปต่อทำงานดีทำงานไม่ดีอะไรก็ว่ากันไปเกิดมีอะไรที่มันไม่ไม่ชอบมาพากลไม่ชอบธรรมก็เกิดการรัฐประหารเราก็เห็นอยู่เนาะซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเบื่อนะครับกับการทำรัฐประหารเนี่ยแต่ว่าก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้าใจว่าการทำรัฐประหารไม่ใช่อยู่ดีๆก็นึกจะทำนึกจะยึดอำนาจอะไรขึ้นมามันจะต้องเกิดเหตุก่อนแล้วเหตุนั้นมันจะต้องสุกงอมถึงขั้นที่ว่าเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติบ้านเมืองใหญ่โตลามปามขึ้นไปเนี่ยก็ต้องมีการทำรัฐประหาร
อ่า อืม อืม ครับ อ่า อืม ใช่ ครับ อืม
อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของฝ่ายความมั่นคงแล้วกันผมบอกแบบนี้ไม่งั้นใครล่ะใครจะมาทำรัฐประหารล่ะประชาชนเหรอพี่โต้งประชาชนจะลุกขึ้นมาเหรอมันไม่มีทางไงพี่โต้งมันก็ต้องรู้อยู่ถ้ามองไปประเทศอื่นเขาที่เขาเป็นประชาธิปไตยบางคนก็พูดว่าเนี่ยประเทศอื่นยังไม่มีเลยก็ต้องย้อนมองดูไปเขาว่าประชาชนในประเทศนั้นน่ะเขาเขาทำหน้าที่ในความเป็นพลเมืองของประเทศนั้นได้อย่างเต็มที่
ไม่มีทาง อืม
เขาเคารพกฎหมายไหมใช่ไหมฮะเออเขาทำอย่างเต็มที่มันก็เลยไม่มีการที่เราเรียกว่ารัฐประหาร
ครับ